สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ วันนี้เราจะมาทำปกเชิ้ตแบบกุ้นกันนะคะ ไปดูกันค่ะ เรามาเตรียมผ้าที่จะทำปกกันนะคะ อันนี้คือแพทเทิร์น เวลาเราวางระวางพับครึ่งผ้าเฉลียงนะคะ เอาด้านกาวไว้นอก วางเท่าแบบค่ะ ไม่ต้องเผื่อเย็บ กลิ้งออกมากดรอยออกมาค่ะ ปกบน ปกบนผ้าเฉลียงก็ได้ ผ้าตรงก็ได้ ในส่วนนี้ ตัวนี้จะเป็นกุ้นปก มีกุ้นเล็กรอบ เราก็จะต้องกลิ้ง วางแนวไว้ เวลาเราพับผ้า ใช้ด้านกลางไว้ด้านนอก แล้วแพทเทิร์นวาง แบบนี้ค่ะ จะเผื่อเย็บ เฉพาะด้านล่าง ด้านบนตัดพอดีเท่าแบบค่ะ แล้วก็กดรอยออกมา จะได้ประมาณนี้ นะคะ ในส่วนของการเตรียมผ้าทำปกล่างนะคะ ไปรีดกาวมาแล้วค่ะ รีดกาวติด ผ้ากาวเอาไปผ่านน้ำแล้วมารีดจะรีดติดง่ายขึ้นนะคะ ข้างบนเผื่อประมาณครึ่งเซน ข้างล่างเผื่อประมาณหนึ่งเซน ด้านข้างครึ่งเซนค่ะ เตรียมผ้าอีกชิ้นหนึ่ง ไม่ต้องกลิ้งค่ะ อัดผ้ากาวให้เรียบร้อย ประมาณนี้ค่ะ ตัดประมาณนี้ เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ให้เท่ากับชิ้นนี้ เสร็จแล้วนะคะ ชิ้นล่าง แล้วเดี๋ยวไปเตรียมเย็บ ชิ้นบน อันนี้ไปรีดกาวให้เรียบร้อยนะคะ เท่ากับผ้าแข็งที่เราตัดเลย เท่าผ้าเคมี เตรียมผ้าอีกชิ้นหนึ่งมา เป็นตัวเย็บประกบปกล่าง อัดกาวนะคะ ไม่ต้องกลิ้ง วางผ้าประมาณนี้ค่ะ เออผ้าสีมันเขียวเหมือนกัน หาผ้ามาลองจะได้เห็นชัดนะคะ ตัวนี้นะคะ ปกที่เราทำเมื่อกี้ รีดกาวติดให้เรียบร้อย แล้วก็มาวางกับผ้าปกที่เราจะประกบเย็บ ด้านล่างระวังให้พอดีค่ะ เพราะเราเผื่อไปแล้ว แล้วก็ด้านบนเผื่อเย็บโดยรอบ สรุปก็คือเผื่อเย็บโดยรอบเลยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ อันนี้ผ่านนะคะ ทีนี้มาถึงผ้ากุ้น ผ้ากุ้นตัดผ้าเฉลียงนะคะ เฉลียง สี่สิบห้า องศา ทีนี้วางค่ะ เผื่อเย็บโดยรอบนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบเลยค่ะ เหลือประมาณเซนหนึ่งไว้ก่อน กดรอยนะคะ กดรอยตามนี้ เห็นรอยไหมคะเพื่อนๆ ตัดเหลือสักสามมิลค่ะ แล้วเดี๋ยวตรงมุมเนี้ยเดี๋ยวเราจะคลิปเป็นปากฉลามเข้าไปอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนจะคลิปจะไปรีดกาวแปะตรงนี้นิดนึงค่ะ อันนี้คือผ้าในส่วนของ ปกที่เราจะต้องใช้นะคะ ปกบนสองชิ้น ปกล่างสองชิ้น ผ้ากุ้นหนึ่งชิ้น ผ้ากุ้นเรารีดมาแล้วค่ะ คลิปเลยค่ะ คลิปให้ถึงพอดีเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว กดไปกันไกลนิดนึง มันจะได้ลงสุด ค่ะ มาเตรียมปกล่างกันนะคะ ปกล่างเราจะใช้แป้งเปียก ทาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปรีดพับ ในส่วนนี้ ให้ติดลงมาค่ะ รีดให้ติดกาวนะคะ รีดกาวให้ติดแป้งเปียกที่เราทาเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปเตรียมเย็บเลยค่ะ รีดให้ติดกาวนะคะ รีดกาวให้ติดแป้งเปียกที่เราทาเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปเตรียมเย็บเลยค่ะ เรามาเย็บปกล่างกันก่อนนะคะ ตีนผีใหญ่ค่ะ ปรับประมาณสาม ชิ้นนี้นะคะ วางด้านบนให้พอดีกัน เราจะเย็บแค่นี้ก่อนค่ะ ปักให้พอดีนะคะ ทีนิดนึง เย็บนอกเส้นประมาณหนึ่งมิล เย็บแค่นี้นะคะเพื่อนๆ นอกเส้นประมาณหนึ่งมิล แล้วเราก็วางผ้าให้พอดีนะคะ เย็บแค่นี้นะคะ กลับสองข้างออกมา ให้เท่ากัน เช็คความเรียบร้อยก่อน เช็คมุมว่าองศา ตรงนี้ เท่ากันไหม นี่นะคะ เช็คดูค่ะ ปกล่างเราจะทำรอไว้แค่นี้ค่ะ ตัดผ้าที่เราไม่ใช้ออกบ้าง เฉียงเฉียง มาเตรียมเย็บปกบนกันค่ะ ปกบนเราจะกุ้นแบบนี้ นะคะ เวลาเราเย็บเราก็ต้องเปิดด้านนี้ กัดเข็มหมุดเย็บแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปกัดเข็มหมุดกัน เงาแบบนี้นะคะ เงาล็อกตรงหัวมุมไว้ก่อนค่ะ เย็บมุมไว้ก่อนด้วยฝีเข็มถี่ เพราะว่าส่วนผ้ากุ้นนี้มันเป็นผ้าเฉลียงค่ะ เดี๋ยวเราต้องเย็บอีกด้าน อันนี้ล็อกเฉยๆ ถึงมุมนะคะ ปักเข็มแล้วก็ พลิกผ้าอีกด้านหนึ่ง เย็บเฉพาะตรงมุมนะคะ เมื่อกี้ได้มันกระตุกไปนิดนึง เย็บแค่มุมเช็คมุมค่ะ อีกมุมหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ ไล่ผ้ามา กัดเข็มหมุดนะคะ มาหมุนผ้าเลยค่ะ เวลาเราเข้าไปใต้จักรเราก็จะเย็บมาถึงตรงนี้ แล้วเราก็จะพลิกผ้ามาด้านนี้ เย็บทีเหมือนเดิมค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพลิกด้านนี้ เนาเราเย็บด้านนี้ค่ะ เนาปกบนประมาณนี้นะคะ เก็บในส่วน ส่วนผ้ากุ้นไป มาเย็บเลยค่ะ ฝีเข็มปกติค่ะ สามหรือ สองจุดห้า ก็ได้ ระวังข้างล่างนะคะ อย่าให้มันขึ้นมาข้างบน มา มาเย็บติดด้านนี้ ที่เราต้องเย็บด้านนี้เพราะว่าด้านล่างมันเป็นผ้าเฉลียงค่ะ ถ้าจะเย็บด้านล่างจะต้องเอากระดาษประกบด้วย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรีด ไปรีดค่ะ รีดเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านใน แล้วเราก็ไปวางเตรียมเย็บเลยค่ะ วางแบบนี้ค่ะ เย็บตกล่องหนึ่งมิล เนาแบบนี้นะคะ ไปเย็บกันค่ะ เย็บตกล่องมานะคะ ก่อนจะถึงเข็มสุดท้าย ใช้ด้ายสอดเข้าไป ชิดให้ชิดเข็มเลยค่ะ อันนี้จับเข้าไป แล้วก็ปักตรงที่จุดสูงสุดของปก แล้วก็เอาด้ายพันเข็ม แล้วกลับเข้าไปค่ะ ไว้เวลาดึงปก ริมปกอีกด้านทำเหมือนกันค่ะ ก่อนจะเข้าเข็มสุดท้าย เราได้ลงไปก่อนค่ะ ให้ชิดเข็ม แล้วก็ปักเข็มสุดท้ายถึงมุม แล้วก็กลับ เอาด้ายที่เหลือลงมาค่ะ ด้ายสองเส้นนี้จะดึงที่หัวเข็มพอดี นี่นะคะ แล้วก็เย็บต่อมาให้เสร็จ ย้ำนิดนึงนะคะตรงปลาย เราจะกลับปกออกมากันนะคะ เราจะตัดผ้านิดนึง พับผ้าให้เป็นรอยตรงนี้นิดนึง ดึงนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ กลับออกมาเสร็จแล้วค่ะหนึ่งด้าน ใช้เหล็กแหลมช่วย แต่งปกนิดนึง บางทีเวลาเราดึงแล้วมันยืดเยอะไป เราก็จับ แต่งให้เป็นมุมสวยๆ ทำเหมือนกันเลยค่ะด้านดึงอีกที แล้วก็ดึงด้ายทิ้ง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปรีดให้เรียบร้อย เย็บปกบนเสร็จแล้วค่ะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเข้าปก อันนี้คือด้านถูกด้านบน อันนี้ปกล่างที่เราเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวเวลาเราเย็บเสร็จแล้วมันจะต้องอยู่แบบนี้ เราก็ใช้ปก ด้านถูกนะคะ สอด ด้านนี้ผ้าแก้วผ้าแข็ง วางมุมค่ะ ให้พอดี อีกมุมนะคะ เส้นที่เราจะเย็บให้อยู่ เห็นไหมคะ เส้นนี้ ให้อยู่กับแนวตัวนี้นะคะ หนึ่งมิล แนวออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเย็บ ริมเราเย็บไว้แล้ว เราไม่ต้องไปยุ่งกับริมนะคะ เย็บกดตรงกลางอย่างเดียว ปักเข็มแรกลงไปเลยนะคะ เย็บไปเลยค่ะ ไม่ต้องย้ำ เพราะมันจะ ทับด้ามได้เดิมอยู่นิดหน่อย เย็บตกร่องค่ะ ตรงกลางนี้เราจะเย็บข้ามเข็มนะคะ แล้วค่อยถอด พับก่อนนะคะ ค่อยกลับ จัดระเบียบให้ดี ไปรีดค่ะ เย็บปกกลับออกมาเสร็จแล้วนะคะ เป็นปกเชิ้ต เสร็จแล้วเราก็รีดตรงนี้ให้เรียบร้อยทั้งสองด้าน เรายังไม่มีรอยกิ้งตรงนี้นะคะ แต่แล้วเรา กด แล้วก็มากิ้งกัน หาแนวกลางคอค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปกเชิ้ต ขอบคุณนะคะที่ติดตาม Thank you for you follow me on YouTube. Thank you ขอบคุณค่ะ.